สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับช่องอาตี้พากินพาแดกครับ มื้อนี้ได้เมนูยำข้าวปุ้นปลาทูแกะครับ ใส่ปลาทูนำครับ มันสิแซ่บ <laughs> มื้อนี้ผักน้อยแน่ครับ ผักบ่หลาย มันคิดวิเคราะห์บ่ทันครับ ว่ามื้อนี้สิถ่ายบ่หรือบ่ถ่ายน้อ พอดีมันมีวัตถุดิบเลยว่า โอ๊ย ถ่ายมันไปโลดว่า อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปครับ มาซิมครับ มากินครับ เส้นมันจะอืดก่อน หอมแดงก็บ่ได้ใส่ครับ หาบ่พ้อ จักอยู่ไส เข้าเนื้อแล้วครับ น้ำปรุงก็แซ่บๆ ใส่ปลาทูนำนะครับ ปลาทูหน่วยใหญ่ๆ เน้นๆ นำ แซ่บครับ แซ่บ หวานมันนัวครับ เผ็ดกำลังพอดีเลยครับ ถ่ายวิดีโอ EP ที่แล้วครับ ผิดพลาดทางเทคนิคไปเลยครับ กล้องมีปัญหา ไมค์มีปัญหา เสียงบ่เข้าครับ EP นี้แก้ตัวใหม่ครับ บ่มีผิดพลาดแล้วครับ น้ำปลาแดกมันก็แหล่แหละ EP ก่อนเลยข้าวปุ้นสำเร็จครับ เรียกมันจะเรณู เรณูนคร เส้นแซ่บอยู่ครับ เอามาลวกก่อน ข้าวปุ้นสำเร็จ ข้าวปุ้นแห้งครับ ว่าแซ่บแซ่บ แต่ว่าถ่ายวิดีโอมาแล้วเสียงบ่มี แซ่บครับ แซ่บ แซ่บดีอยู่ กล้องมันเห็นหุงบ่ครับ กินไปกินมาเริ่มเผ็ดนะครับ หมดแล้วครับ เหลือแต่หน่อยเดียว เหลือบ่หลาย ครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ EP นี้สงสัยคลิปมันจะสั้นแน่เด้อครับ เมนูมันบ่หลายครับ กะซั้นก็ขอเป็น EP ใหม่เด้อครับ ยังสิได้พ้อหน้ากันใหม่อีก แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้ มันแซ่บอยู่ แต่ว่ามันเริ่มอิ่มครับ กินหลายอย่าง ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ EP นี้บ่มีหยังมากมาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แซ่บแซ่บแซ่บ